สตรีมมิ่ง แล้วก็ อันนี้
กินน้ำยัง
ยางเยย
น้ำมะพร้าว
น้ำเปล่า น้ำเปล่า อ๋อสดชื่น Test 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 เฮ้ย ขึ้นแล้วเฮ้ย คุณวามา เฮ้ย คุณวาเซฮายครับ โอ้ มาไวเชียร์ เซฮายครับผม เซฮายครับ เซฮายคุณวานะครับ มาต่อจากของที่แล้ว ยังไม่จบ <laughs> ยังเล่นไม่จบ
อี
อะไรเหรอ
แก้แล้ว
อะไรอะขนม
อืม
เตรียมขนมให้เตรียมขนมอ่ะ
วันนี้มีเสบียงมีเสบียงแล้ว
อืม
<laughs> ไปกันต่อ เอาให้รอด
วันนี้ต้องผ่านแล้ว drop มากี่วันเนี่ยสามวัน
เออ
<laughs> drop มาสาม
ทำงานด้วยแหละมันก็เลยแบบไอ้นี่นิดนึง
ทำงานมันก็เหนื่อยนะบางทีก็ไม่ได้ขึ้น
อืมเพลียเพลีย
ไปกันต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียหายนะครับผม คนที่เข้ามาดูใหม่เสียหายครับ
สวัสดีคนเข้ามาดูใหม่ด้วยค่ะ เดี๋ยว
โอ้ สดชื่นว่ะ
อี พี นี้จบ
ไป อี พี
ไป อี พี ต่อไปเลยแบบหอคอย
ไอ้เก็บลงมาหน่อย ไป อี พี ต่อไปกันเลยนะคุณวา ถ้าอันนี้จบ น่าจบแหละ พอรู้แล้ว เพราะว่าโดน jumpscare ไปรอบก่อน
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ
เสียหายครับ เสียหายทุกคนนะครับ
ทักทายกันได้นะ
คุณแชมป์ คุณกาแฟ คุณ บี พี เอ็น โอ คุณน้ำส้มครับผม คุณ เอ็ก โอ เอ็ก โอ เสียหายนะครับ
ยังไม่เล่นค่ะเพิ่งขึ้นตะกี้เลยชวนคุยกันก่อน
คุณน้ำส้ม อ่า น้องกาแฟ เซฮายครับผม
สวัสดีคุณไข่มุกครับ แล้วก็ใครเอ่ยมองไม่
กำลังจะเล่นนะ กำลังจะเล่นนะทุกคน เพิ่งขึ้นเมื่อกี้
ใช่เพิ่งขึ้นตะกี้เลย
กินขนมก่อน
นี่และแก้วเซเว่นมาแล้วน่ารักไหม
พี่ครับ ถ้าผ่านไปนานๆก็เห็นใครหน้าส้มอยู่ หน้าประตู อ่ะจริงเหรอ เซฮายคุณขวัญครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่วันนี้มาเล่นต่อ วันนี้มาต่อให้จบนะครับ โอเค แค่นี้แล้วแหละ เดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกัน แวะทักทายทุกคนก่อน Say hi ครับ คุณขวัญ สวัสดีนะ แวะทักทายประมาณห้านาที
อืม
อะไรอะวันนี้ต้องจบไปแหละ จะได้ขึ้น อี พี สอง ใช่ครับ
อืมคนน้อย
คนน้อยอืม ใช่ จะได้ entertain ถึงไง
อืมได้คุยทุกคนเลยเนี่ยคนน้อย
<laughs> อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ชิวๆครับ
อร่อยอ่ะ
มันไม่ใช่เกมแบบเกมขึ้นฟีดอ่ะมันไม่ใช่เกมดังด้วยที่กำลังจะเล่น
อ่ะ จ้าคุณแชมป์นะครับ ไป ไปเลยกันไหม
อืมไปเลยปะ
อืมลุยลุยลุยไปทุกคน ไม่ต้องลีลา ไม่ต้องรีรอ <laughs> อ่ะ ปิดเพลงก่อนนะ ต่อให้จบ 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 ใช่ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ
จริง
ไปกันต่อ เฮ้ย ถึงตอนไหน เนี่ย ตอนนี้ที่ไฟดับถูกปะอ๋อ ไฟเปิดแล้ว
อืมโอเคต้องรีบเข้าข้างใน
รีบเปลี่ยน
<laughs>
ไฟเปิดแล้ว ไฟเปิดแล้ว
ไม่ต้องรีบพิมพ์ครับได้คุยทุกคน <laughs>
ต้องเป็นเทอร์เนอร์แน่ๆ เขาเริ่มจะทำให้ฉันหัวเสียแล้วจริงๆแหละ ไอ้ตัวละครพูดนะทุกคน อันนี้มาต่อจากเมื่อเมื่อวันก่อนที่มีใครไม่รู้มาตัดไฟ เหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบ
อืม
เป็นแฟนเราเหรอ น่าจะเป็นแฟนเราแหละ
แฟนเป็นแฟนเก่าเรา
ชื่อคาร่า แต่ฉันดันตายก่อน <laughs> โอเค มามา วันนี้ต้องผ่านแล้วทุกคน เอาใจช่วยด้วยนะครับ ฝากเคาะใจเล่นๆได้
ปิดประตูยัง
ใครอะ เดี๋ยวแป๊บนึงอ๋ออันนี้ไง คนนี้เนี่ยที่ชื่อคาร่า เธอเป็นคุณเป็นใครอ่ะ
คุณบอกว่าจะยังเป็นเพื่อนกัน
อันนี้น่า
อันนี้แบบเป็นผู้หญิงแนวโรคจิตเนี่ย
อันนี้เป็นผู้หญิงใช่แต่อันนี้ก็แบบ
คุณบอกว่าคุณจะเป็นเพื่อนฉัน
เออเนอร์นี่มันไม่ตลกเลยนะ ฉันรู้ว่าคุณนั่นแหละที่ที่แกล้งฉันน่ะ ประมาณนั้น แต่ไม่ใช่เทอร์เนอร์ทุกคน เดี๋ยวรีบขึ้นไปดูกล้องวงจรก่อนแล้วกัน
มันคือคาร่า
ไปวิ่ง
แต่ที่แน่ๆคือเราทำไฟฉายหายไปตั้งแต่ต้นเกม
เออ ทำไงอะ ทางไหน เอ้ยเดี๋ยว อันเนี้ย อันเนี้ย อุ้ยมืดจัง อันเนี้ยมันจะมาเคาะตรงนี้ทุกคน แล้วนี่ แล้วเราก็ต้องรีบจุกมาห้องนี้ถูกปะ
เออใช่ไป
อ่า เห็นไหม
โอเคปะ
โอ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> เสียง เสียงมันดังวะ เป็นขึ้นขึ้นครับ
ขึ้นครับขึ้นครับ
เป็นขึ้นนะ ฉันต้องกลับไปทำงานที่โรงเรียนสำหรับเอ้ย
ที่เปิดขวดน้ำค้างอยู่
ยัง ยังค้างอยู่ โอ้ย ให้ตายเถอะ มีใครเคลื่อนไหว
อืม ของล้มระเนระนาดเลยอะ
อันนี้ห้องห้องอเล็ก
เฮ้ยกลับไปดูมีดในครัวดิอยู่ครบปะ
เดี๋ยว เออใช่
อันนี้
ไหนอะ เนี่ยของของล้ม
เออของล้ม
ดูตรงไหนมีดอะ
ไปอีกกล้องหนึ่งเนี่ยเนี่ย
อ๋อ นี่มีสามเล่มนะ
อ๋อนี่ ทุกคนมีดมีสามเล่มนะช่วยกันมอง
ชึก โอเค เราต้องทำการบ้านต่อปะพี่ดิวพี่ดิวปิด โอเค พี่ดิวปิดประตูแล้ว
โอเค ทำการบ้านต่อ
ทำการบ้านต่อสบายใจเชียร์ แล้วก็ พอทำการบ้านเสร็จใช่ไหม
เหมือนมันเดินอะ
ใครเดินมาวะ ฉันรู้สึกสังหรณ์แปลก
ควรรู้สึก
ๆเอ่อมันอาจดูฟังก็โง่นะ ตอนนี้ฉันแค่อยากจะแบบว่าเลิกคิดมากอะ ดูกล้องก่อน มาเฮ้ยมีคนเคลื่อนไหวด้วยทุกคน มายังอะ
ยัง
โอ้โห
เฮ้ย
ประตูเปิดแล้ว
เข้ามาในบ้านแล้วทุกคน
แล้วต้องทำไงนะอันเนี้ย
ยังเราก็ดูต่อปะ เดี๋ยวเกมมันจะไกด์เอง
เตาเตาแก๊สเตาแก๊สยังไม่เปิด หรือว่าต้องทำการบ้านต่อ
อืม
เออจริงด้วย แบบเปิดดูกล้องวงจรกัน <laughs> ทำการบ้านต่อ
เปิดดูเฉยๆเฮ้ยมันเสียงมันเดินอยู่ชั้นล่างอ่ะ
ใช่ไหม เสียงเดินอยู่ชั้นล่างอ่ะ
ใช่เลย
เนี่ยแล้วมันเกิดมันมาเปิดเตาแก๊สอ่ะ
อืม
จะยินเสียงบางอย่างจากข้างล่าง นี่ไง
มันอุ้ยมีดหาย
มีหายด้วย
ชิบหายละ
สาบานได้เลยว่าฉันไม่ได้เปิด เตาแก๊สไว้อ่ะ
โอ้ยตรงนี้แหละ
โอเคเราต้องลงไปปิดถูกปะ
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราลงไปปิดก่อน พอ พอเราเดินไปปิดเราถือนี่ไปด้วย
มันเดินตรงไหนวะ
<laughs> อาวุธอาวุธคู่กาย
โอ้โห ซาวมาแล้ว
น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะทุกคนเพื่อไปปิดเตาแก๊ส
อืม
วันนี้ต้องผ่านวันนี้ต้องผ่าน
ชิว
เฉยๆ <laughs> ถ้าพาถ้าตายทำไง ทางไหนวะ เดี๋ยวมาแล้วเว้ย ฉันมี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 เอ่อที่เปิดขวด อุ้ย มันเปิดห้องไว้ด้วยอ่ะ ไปละรีบขึ้นไปก่อนทุกคนกลัว น่ากลัว เอ้าทำไมข้อความเร็วจังวะ เอ้า
ๆหมายถึงไอ้นี่อะมันให้ทิ้งออกจากมือ
อ้าวเหรอ
เออ เหมือนแบบว่าพย
เออทิ้งแม่งเลย อันนี้อันนี้ห้องห้องนี้ซ่อนได้ เคยเล่นเกมอื่นค่ายนี้ไหมเดี๋ยวจะไป อี พี สองครับค่ายเนี้ย
อ๋ออันเนี้ย อี พีสะ
เอ้ย อี พีสี่
สะ อันนี้คือ อี พี สามเดี๋ยวจะไป อี พี สี่
ใช่เดี๋ยวเล่นให้ผ่านก่อนนะ
ใช่
คาใจตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานก่อน แล้วเราต้องทำอะไรนะการบ้านเหรอ อ่าไม่ทำแล้ว
ไม่รู้
อ่ะเราต้องทำอะไรวะทุกคน
อ๋ออ่านแชทปะเมื่อกี้มันแบบ
อ๋อนี่ไง
เออมันถามแอนดี้ว่าแบบว่ามี contact ของเทอร์เนอร์ไหมเพราะว่าแบบเล่นแบบเนี้ยมันไม่ตลกเลยแบบมันคิดว่าเทอร์เนอร์แกล้งมันแบบแกล้งเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ย
เฮ้ย อันนี้ไง แอดดี้ อันนี้เราส่งข้อความให้แอดดี้
เออใช่
เฮ้ย นายส่ง
อืม มัน
รายชื่อติดต่อเทอร์เนอร์มาให้หน่อยสิ
อืม
เขาแบบ แกล้งฉันไม่หยุดเลยเนะี่ย เขา แล้วก็เพื่อนมันตอบว่า เอ๊ะ เหมือนว่าเขากำลังยุ่งกับอะไรสักอย่างแหละ แล้วเราก็ตอบว่า เหมือนเขาอะแอบเข้ามาในบ้าน นี่มันไม่โอเคนะเพื่อน เอ้ยตุ้ยเพื่อน
เพื่อน
<laughs> อะไรประมาณนั้น เฮ้ย พวก เขายังอยู่ที่บ้านฉันเลยนะตอนเนี้ย พวกเรากำลังจะไปดูหนังกับเบสอ่าเบดดี้ แต่ฝนก็ดันตกหนักซะก่อนน่ะ พวกเราเลยอยู่บ้านนอนค้างกันอยู่เนี่ย ประมาณนั้น
เออ เออจริงๆมันก็แบบเป็นภาคแต่ว่าเนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเราสามารถแบบเล่นกระโดดได้
ใช่
เกมค่ายเนี้ยนะ
นี่ไง มีมาแล้ว มาแล้ว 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 เดี๋ยวแป๊บนึง ขนลุกมากอะ
ช่วยด้วยเอ้ยประตูเปิดแล้ว
เปิดประตูไว้แล้ว แล้วไงต่อ ฉันน่าโทรแจ้งตำรวจเออ
อ่ะจริงควร
เฮ้ยเราไปไหนต่ออะเธอ ทำงานบ้านเหรอ
ไม่รู้อ่ะหรือว่าต้องโทรแจ้งตำรวจก็ไม่ใช่ปะ เฮ้ยนี่ไงอ่านข้อความมัน
เฮ้ยไง
ก่อนส่งไอเดีย
ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นเลยสักนิด เอาข้อความมา หาข้อความก่อนแล้วกัน เอ่อ อันนี้ใช่ไหม
เออเออ
เพื่อนเดี๋ยวก่อน คุณได้อ่านบทความที่ฉันส่งให้ยังเบ็ดดี้เป็นคนบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนั้นน่ะ มันแบบแม่งน่าสงสัยจริงๆเลยเว้ย อ่านอะไรแล้วกูจะโดนฆ่าอยู่
เออมันจะมาแล้ว ได้ยินเสียงอ่ะมันน่าจะเดินอยู่อ่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยเสียงหายใจเลยเนี่ย หายใจแรงจังวะไปเช็คปอดหน่อยไหมเจ๊
ขนลุกอ่ะ
เออเหอะ
เฮ้ย
มาห้องนี้แล้วเว้ย
ชิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันรู้สึกใจเต้นผิดปกติเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันเดินมาหน้าห้องนู้นก่อนเดี๋ยวเราโอ๊ยเปิดทีวีดูซะด้วยนะ
ผิดจังหวะ แล้วเราก็ต้องวิ่งออกไปปะถูกปะ
เออวิ่งออกไปฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวต้องรอมันก่อน
เฮ้ย คุณซีโร่เซฮายครับผมสวัสดีครับ
ซิโร่ สวัสดีครับ
วันนี้ต่อให้จบนะ <laughs> แก้บือกันหน่อย แล้วมันจะมาห้องนี้
เฮ้ย
เซฮายทุกคนนะครับ
เราไปตอนนี้เลยได้ไหมเราต้องย่องไปป้าเดี๋ยวมันได้ยินเสียงวิ่ง
เอ๊ะ ไม่รู้แฮะ ต้องรอมันมาห้องนี้ป่ะทุกคน
เออมันมันมาทุกห้องเลยเนี่ย
เนี่ยมันเช็คห้องนี้แล้วอ่ะ
ไม่แต่เราต้องคุยกับมันตอนไหนอะ
ใช่ไหม เดี๋ยวมันจะมาเคาะประตูห้องนี้ซึ่งห้องเนี้ยมันโดนปิดตาย
คือเราต้องคุยตอนไหนนะ คุยก่อนแล้วค่อยวิ่งเหรอ
ไม่ไงเดี๋ยว ใช่ต้องคุยก่อน นี่ไงมันมานี่ละ พอรอบที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เชี่ย เฮ้ยหัวใจตกไปที่ตาตุ่มเลยเว้ย
โอ้ยขนลุก เฮ้ย อ่ะเธอภาคผู้หญิงอะ
เนอะอา อ่ะไม่ใช่
เอาเอาเสียงผู้หญิงแบบน่ากลัวสิ
เนอะอา
เออเอา ได้อยู่ เสียงแหบๆหน่อย
แล้วตอนติดยา character เราเออ
นี่ไงพูดสิ
คุณอยู่ในนั้นหรือเปล่าคะ
เอาดิ
คิดถึงคุณมากๆจริงๆค่ะ
เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
น่ากลัวว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างเรา เราจะผ่านมันไปด้วยกัน
เราเราตอบว่า แล้วเธอเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ฮะ
ฉันปฏิบัติกับคุณดีมาตลอดเลยนะ
<laughs> ดูภาคเลย อ่ะ ต่อ
แต่เธอ ทำกับฉันเหมือนฉันเป็นขยะเลยน่ะ
อันนี้ของไปดีไหม เออ เออแต่เธอต้องการ ให้ใครช่วยซะเพราะว่าเหมือนเธอติดยาน่ะ คาร่า อ่ะ กดไปดิ
คาร่าต้องไปหาหมอเนาะ
เกมแหลกเฉยเลย อ่ะเนี่ยเดี๋ยว
ฉันรู้ทุกอย่าง ฉันรู้ว่า เธอทิ้งฉันไปหายายนั่น
เออ เราตอบว่าอะไรดี อ่าอย่างน้อยเธอก็ไม่ใช่คนติดยาอย่างเธอแล้วกัน อันนี้แม่งเลยเถียงแม่งเลย
โอ้โห
ไอ้พักดิ
แต่ฉันรักคุณนะ
เออเราเงียบเลยแล้วกัน
ไปไปไปเลยไปเลย
เอาแล้วเออเดี๋ยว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  เอา
แล้วเรื่องนั้นล่ะ เราสมควรได้รับโอกาสครั้งที่สอง
คุณรู้ไหมฉันไม่สามารถไอ้ฉันสามารถแจ้งตำรวจจับคุณได้เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดิวจุกก่อน ใช่ไหมพี่ดิวต้องจุกใช่ไหม
เออจุกดิตอนนี้เลย เอาเลยนะ
หนึ่งสอง
จึ๊บย่องไปนะจ้องไปนะ
อ่ะยังอีกเหรอ
งั้นก็ทำเลย แล้วฉันจะฆ่าพวกแกทั้งคู่ เร็วเร็วเร็ว
ไปไปไปเร็ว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 
กูจุกละโอ้
เอ อ
ย
ผ่านที
เอ้ยหลังจากนั้นเราก็วิ่งออกมาจากนอกบ้านแล้วก็ เรียกตำรวจ เราออก วิ่งตามไปตามถนน พอตำรวจมาถึงที่นั่นน่ะเธอก็หายไปซะแล้ว
อ่ะ อ่ะ โอ้ยกลัวเหมือนกันนะทีเงี้ย
แต่
แต่
เหมือนฉันแต่ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน
แต่รอบแรกก็ตายเอ้ยก็ตุยเหมือนกัน
อืม อ๋อเหมือนตำรวจตามตัวเจอตามตัวได้ตามตัวจับได้เพราะว่าเราก็รู้ไงว่าเธออยู่ที่ไหนอ่ะ
ใช่ อ่ะไปต่อจ้า
อืม คลาร่าเป็นหนึ่งในคนแรกๆที่ฉันเจอในแอปหาคู่เธอแก่กว่าฉันสามปีแต่ฉันว่าเธอก็น่ารักดีเราเลยเริ่มคบกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไป อี พี สี่กันต่อนะทุกคน
อืม แต่ เออไหนวะ
นี่ไงท่านนี้
อ๋อ
แต่สองเดือน
เริ่มเออแต่สองเดือนหลังจากที่คบกันเนี่ยเธอก็ ไปยุ่งกับเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วก็ฉันพยายามจะช่วยเธอแต่เธอกลับโทษฉันราวกับว่าฉันพยายามจะเปลี่ยนเธอ
อืม
ฉัน ได้บอกกับให้เธอไปแล้วก็เลิกติดต่อฉันเหมือนแบบว่าบอกเลิกอะแบบว่าอย่าติดต่อกันอีกเลย
ก็คือโดน
เขาก็แบบว่าน่าจะเออโกรธจัดอะ
โดนตำรวจ
ฟิลโดนทิ้ง
เออแต่ติดยาด้วยนี่คาร่าใช่ไหมล่ะ
เออเธอพยายามโน้มน้าวตำรวจอีกคนนึงว่าคืนนั้นเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรผิดแต่แน่นอนว่าตำรวจไม่เชื่อ
อืม โอเคจบด้วยดี
อืมโอเค แต่ว่ามัน
อ่ะยังมีอีกเหรอ
ไม่มันมีหลักฐานกล้องวงจรปิดอะตำรวจก็ไม่เชื่ออยู่แล้วก็แค่ประมาณนั้นอะ แต่สิ่งทำที่ทำให้ฉันสับสนที่สุดคือความความจริงที่ว่าไม่มีอะไรถูกขโมยไปจากบ้านเลยปรากฏว่าตอนนั้นเธออยู่ภายใต้อิทธิพลของยาแล้วก็แอลกอฮอล์หนัก
ขอบคุณที่กดถูกใจนะครับ
ก็คือ เขาอะไม่ได้ตั้งใจจะมาขโมยของหรือว่าอะไรทั้งนั้นอะ
อืม
แต่จะมาเราเนี่ยแหละเรื่องเราล้วนๆอะคือของไม่ได้หายสักชิ้นอะ
อ๋อคือ ของอ่ะไม่ได้หายสักชิ้นแต่แบบเหมือนมาแก้แค้นถูกไหม
มาแก้แค้นเราอะเออ ใช่
อ้าวค้าง
จบ
โอเคจบแล
จ้บไวมากแต่
ว
อี พีเนี้ย
จบไวแล้ว
มีอยู่มีแบบตัดเป็นช็อตๆให้อยู่นะ ไปไปตามดูได้
ภาคดีปะ <laughs> ก็ได้
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวไปภาคสี่ต่อ
ไป อันต่อไปหอคอยที่แบบรอคอยกันมานาน
เดี๋ยวขอเวลาห้านาทีนะทุกคนเดี๋ยว ไปปรับ ไลฟ์ในแอป เอ้ยในบ้านแดงแป๊บหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมหรอกมันต้องลงก่อน อ่ะ ไปภาคสี่กันต่อ
โอเค ระหว่างรอเปิดกงเปิดเกม พูดคุยคุยเล่นกันได้หอคอยคือคือลุ้นมากจริงปะอันนี้ไม่ได้ดู spoil มาเลยอ่ะ
ไม่ดูไม่ดู เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เออ
แป๊บหนึ่ง พูดคุยกันได้นะครับ ไปหอคอยต่อนะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ถ้าใคร
คนใหม่ๆเข้ามาพูดคุยกันได้นะ
กินขนมกินขนมรอ
เออ
เดี๋ยวพี่ดิวต้อง
ไม่ได้ไปไห